บโค วีเคยเป็นดาว
Bukovie used to be a star among cities.
เจิดจรัสท่ามกลางเมืองหลายแห่งเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ความมั่งคั่ง
Historic, wealthy, and bustling with new businesses.
และ รวงร้านมากมาย <laughs> แต่ดาวนั้นหรี่แสง
That star's been dying for a while.
มาสักพัก แล้ว
Crime on the rise,
อาชญากรรมกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสงครามมาเยือนพวกเรา
and with war brewing and the government tightening our grip,
และรัฐบาล กำลังบีบทางพวกเราอยู่ ไม่แปลกเลย
it's no surprise we're restless.
ที่ผู้คนจะกระสับกระส่าย ตำรวจอาจจะมีหน้าที่ปกป้องผู้คนให้ปลอดภัย
Safe.
พวกนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นักหรอกในเมืองมืดแห่งนี้
The prohibition,
ด้วยกฎหมายบังคับ อาชญากรและพลเรือนทั้งหมดกำลังถูกผลักอยู่ลงไปในโรงเดียวกัน
lawbreakers, criminals, and your everyday civilians are all forced into the same watering holes.
ปกติแล้ว
Usually,
มันจะต้องเป็น
it'd be my job to bust this place.
หน้าที่ของฉันที่จะปิดบาร์แห่งนี้
But, uh,
แต่บางที
maybe we can help one another.
พวกเราน่าจะพึ่งพาอาศัยกันได้
This place is more useful open,
ที่แห่งนี้มี ประโยชน์เกินกว่าที่จะถูกปิด โดยเฉพาะ ช่วงนี้ที่ฉัน
especially when I have someone a lot more dangerous to catch than a few drunks.
ควรใช้ทรัพยากร ไปจับกุมพวกอันตรายมากกว่าพวกหมาหัวราน้ำเลยนะ
Ah,
อ่า ดู เหมือนว่าลูกค้า
it looks like your first customer's arrived.
คนแรกของคุณมาถึงแล้ว มา ดูกันว่าคุณ
Let's see if you can loosen their tongue.
จะทำให้พวกเขาคายความลับออกมาได้เท่าไหร่
I'll be waiting.
ฉันจะรอผลลัพธ์จากคุณคุณบาร์เทนเดอร์ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
Don't let me down.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C for Curio นะคะ วันนี้ C ก็ได้มาลงคลิปอารัมภบทให้กับเกม Best Served Cold ก่อนนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยพวกเราจะเล่นเป็นบาร์เทนเดอร์คอยสืบคดีอยู่หลังบาร์ค่ะ โดยที่ลูกค้าที่เข้ามาในร้านของพวกเรานะคะ เป็นคนไม่ธรรมดาทั้งหมดเลยค่ะ คล้ายๆกับเกม Strange Horticulture แต่เราจะมาชงเหล้าแทนที่จะมาขายพืชนะคะ วันนี้ซีก็ได้ทำในสิ่งที่ซีต้องทำและก็คือลงมาลง คลิปบทนำก่อนนะคะ วันนี้ซีก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้าเคสศูนย์ค่ะ The Last Drop หยาดสุดท้ายในเร็วๆนี้นะคะ